สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดแกนนี่กับครูบอดี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมพ Building Block กันนั่นเอง เราจะมาต่อเลโก้กันนะครับ ซึ่งแมพนี้เนี่ยเป็นการต่อเลโก้แบบง่ายๆนะ แบบ easy มากเลยทุกคน คุณยายก็มีที่ของแกรนนี่นะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นที่ของบอดี้นะ โอเค ซึ่งเราจะมาทางนี้นะครับ นี่เป็นร้านค้าดู ร้านค้าเลโก้จึบโอเค เราต้องเปิดร้านใช่ไหมกดเปิดถึง โอ้โห เลโก้ก็จะกระจายขึ้นมานะครับ เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องต่อเองใช่ไหมอันนี้ มาไว้ตรงนี้ ฟึบอ๋อ หาชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มาวาง อ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เหรอ มา แล้วก็หยิบ แล้วก็มาต่อนะครับ อ๋อ เก็ตแล้ว รูปแบบของเกมเป็นอย่างนี้นี่เอง เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฟึบวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนโอเค ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บวางทับนะครับ ต้องมีหลังคานะ ไม่งั้นฝนจะตกลงมาแล้วเราจะเปียกกันได้ ตรงนี้อ่ะซ้อนเข้าไปอีก นี่เป็นป้ายของเรานะครับ หลังจากนั้นเอาต้นไม้มาประดับหน่อย เพื่อความสวยงามและความร่มรื่นจึ๊บวางอ่ะ ต้นซากุระนั่นเอง นี่วางขึ้นไป เรียบร้อยจุดพลุได้เห็นไหมร้านค้าของเรานะครับ ไม่แน่ใจมันเป็นร้านค้าหรือว่าตั๋วอะไรสักอย่างครับ ตั๋วทางเข้าเหรอ <laughs> น่าจะเป็นตั๋วทางเข้านะครับ ฝั่งนี้เป็นรถขนอ่ะเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ รถขนเจ็บอ่ะเปิดไม่ได้อ่ะ ต้องมีเงินเหรออ๋อมีเงินนี่ไงขึ้นมา5แล้วก็คนเข้ามาตรงนี้อ๋อเก็ตแล้วให้คนเข้ามาซื้อตั๋วใช่ไหมแล้วเราได้เงินปะนี่ไงขึ้นมาแล้วก็จะมีเหล่านูบเหล่า Roblox นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ที่นี่ของเราเลโก้นั่นเอง เมืองเลโก้สุดหรรษาแล้วก็กดเปิดได้เลยดีมาแล้วโห นี่มันโพนี่ชัดๆที่นาหมาโพนี่ อันนี้จึบเราหยิบม้าโพนี่มาก่อนนะครับ มาวางไว้ตรงนี้เรียบร้อย มาต่อตรงนี้จัดโอเค เรียบร้อยวางตรงนี้ได้ เราต้องทำโอ้ยเดี๋ยวมีแบบอะไรอะฟักทองเหรอดูสิฮาโลวีนชัดๆเลยจึบมาเราวางต่อแล้วครับ เรียบร้อยแล้วโอ้โห สุดยอดไปเลย ใครจะมานั่งตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ดูเอาทำไมนั่งเงี้ย มันนั่งอีกแบบดิ <laughs> นั่งในแบบเดียวนะครับ นี่เห็นไหม อ๋อคนนั้นก็อยากเล่นนะครับ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าโอเค สร้างประตูนะครับ กดเปิด ปุ๊บ ประตูปราสาท เดี๋ยวโอ้โห เสาใหญ่มากนี่เสาหลักเลยทุกคนมาแล้วฉันคือเสาหลักเลยอ่ะฮ่าฮ่าต่อตอร์ปิโดเองเจิบเจิบมาแล้วก็อันนี้อีกปึ๊บไม่หนักหรอกเป็นไง ถ้าในชีวิตจริงนี่คือหยิบสบายๆเลยนะใน Roblox นี่น่าจะหนัก <laughs> ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้โอเค แท่นอันนี้นะครับอันเบลเลอร์เลยแน่นี่ขอโทษนะทุกคนขอวางก่อน มาอันสุดท้ายแล้วอันนี้จึ๊บหยิบมาแล้วก็บินขึ้นไปเลยทุกคนประตูของเราจึ๊บเสร็จเรียบร้อยเป็นไงสวยงามสุดๆไปเลย มาอันต่อไปเป็นน้ำพุนะครับสร้างน้ำพุก่อนจึ๊บเปิดปึ๊บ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 เดี๋ยวนะ อันนี้มันมี speed ด้วยทุกคน75หรอจะทำให้เร็วขึ้นมะ ปึ๊บลองกดดูนะครับอ๋อวิ่งเร็วขึ้นนี่ไงจึ๊บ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 ปึ๊บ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 นี่ไงเร็วขึ้นใช่ไหมเห็นมาแล้วนี้อะไรอ่ะ Standard Plus หรอคืออะไรอ่ะขอลองดูนะจึ๊บเอาเดี๋ยว ลากแยก
Oh my god.
มีลากแยกด้วย นี่มันลากแยกเรานี่ แล้วเนี้ยเรียกใช้ Standard คุณยังมีเวลาสำหรับการยืนยันเหรออ๋อนี่ชั่วคราวนี่ไง มีคนวางให้เรานะครับโอ้โหสบายมากๆโอ้เราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย แล้วการท่องเที่ยวเป็นไงดูซิ มันก็จะมีการท่องเที่ยวที่ปลดล็อกนะครับอ๋อ ตอนนี้เราเป็นแบบว่าเหมือนสวน park นะครับสวนสนุกใช่ไหมอันนี้อันต่อไปเป็น Jurassic Park อันต่อมาเป็นเมืองตอนนี้ stand ของเราได้หยุดแล้วเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพุ โอเคลูกตุ้มเปิดจึ๊บ stand ของเรา มาเลยไปแล้ว stand ไง <laughs> มี stand เป็นของตัวเองนะครับอ่ะ แล้วเราช่วยเขาได้ปะ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้หยิบอ๋อช่วยไม่ได้นะครับ stand จะเป็นคนทำให้เอง มาแล้วนะครับ stand ของเราโอ้โห ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นไงเครื่องเล่นของเรา โอ้โห stand นี่ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับหลังจากนั้นเราต้องมีที่จอดรถให้ลูกค้านะครับอ่ะเปิดจึบ stand ทำงานได้มาแล้ว ล่าง stand มาแล้วนะครับตรงนี้ไงถ้าเราหยุด stand ได้ไหมปึ๊บอ่ะถ้าเราหยุด stand เราวางได้อ๋อ นี่ไง งั้นเราให้ stand ทำหน้าที่ก่อนละกันจึบไหนๆก็ซื้อมาละปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วเราไปเครื่องต่อไปดีกว่าเครื่องกระโดดนั่นเองมา วางเลย250จึบกดเปิดมาแล้วเรียก stand ออกมานะครับให้ทำงานโอ้โห อันนี้เยอะมากๆเลย stand จะไหวไหมเนี่ย นะโอ้โหดมากๆนี่เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเองนะเป็นพิซซ่านะ ไม่ต้องหรอกนะโอ้ฉันไม่กินไม่ต้องมาเลี้ยงหรอก โอ้อะไรเนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจดูสิเอาหยิบของฉันไปอีก <laughs> โอ้โหเครื่องเล่นแบบว่าแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับดูมีกี่เครื่องเล่นเนี่ย1 2มีแค่2เองนอกนั้นก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นที่จอดรถกับลานน้ำพุนะครับมาเสร็จเรียบร้อยปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ เครื่องเล่นของฉันอีกอันหนึ่งฮ่าอันเนี้ยฉันเคยเล่นสนุกมากๆเลยแหละนี่ขึ้นไปแล้วถึง ปุ๊บนั่งก่อนนั่งไงอะ <laughs> ทำไมนั่งไม่ได้โอ้ลงมาแล้วนี่ไงนั่งได้แล้วว้าววิวจอสูงมากๆเห็นวิวด้วยทุกคนได้เวลามาต่อถ้วยชาแล้วนี่เปิดเป็นเครื่องเล่นนะครับไม่ใช่กินชาจริงๆแหละจึ๊บนี่มาฝั่งนี้ปึ๊บหยิบนะครับหยิบถ้วยชามีใครเคยเล่นไอ้หมุนๆอันนี้มาแบบถ้วยแล้วหมุนๆอ่ะเนี่ยเวียนหัวมากๆเลยทุกคนจึ๊บหยิบอันนี้นะครับเป็นบันไดขึ้นใช่ไหมฝั่งนี้อ๋อที่ปิดนี่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเปิดเป็นที่จับแน่นอนฮึบวางก่อนอึ๊บ จึบ stand ออกมานี่อย่างรวดเร็วนะครับแล้วเราก็บินโฉบดูซิบินไปหาคุณยายก่อนดูซิว่าคุณยายเนี่ยถึงไหนแล้ว คุณยายโอ้โหคุณยาย <laughs> คุณยายบอก ฉันใช้ stand อยู่ไม่เห็นเหรอ ดูคุณยายนะครับคุณยายใช้ stand เหมือนกันนะครับโอ้อะไรจะสบายขนาดนั้นเนี่ยมีแต่คนใช้ stand นะครับ อ๋อฝั่งนี้มีเจ้าหญิงด้วยลืมแบบว่า present ทุกคนนี่มีเหล่าเจ้าหญิงนะครับนี่เป็นไงหนูน้อยหมวกแดงนะครับสโนไวท์เบล โอ้โหเยอะไปหมดเลย อ่ะต่อไปอันนี้นะครับชิงช้าสวรรค์ของเราใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ปึ๊บโอ้โหสีสันสวยงามนะครับปึ๊บมาเหลืออีก3ชิ้นนะครับ stand กำลังทำงานอยู่ stand ของเรามันน่าจะเรียก stand แบบได้หลายๆคนนะเนี่ยเจิบ เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าม้าหมุนของเราโอ้โห อยากให้หมุนเร็วกว่านี้จริงๆเลยมาเครื่องเล่นเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้ตอนนี้เราก็เหลือสร้างรถไฟเหาะเป็นอันสุดท้ายแล้วทุกคนดูสิ stand ของเราทำงานหนักมากๆเลยนี่มาต่อแล้วนะครับตรงนี้เป็นรางรถไฟนะครับเดี๋ยวจะชวนคุณยายแกรนนี่และครูบอดี้มาเล่นด้วยโหตื่นเต้นสุดๆไปเลยนี่เป็นไงเดี๋ยวเรารอให้เสร็จก่อนดีกว่าตอนนี้ stand มาวางตรงนี้เร็วนี่ถ้าเกิดประกอบไม่เสร็จเราเล่นจะเป็นยังไงเนี่ยหลุดไปนู่นเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวไปชวนคุณยายมาเล่นก่อนดีกว่านี่ครับนี่คือสวนสนุกของต่อตอปิโดพวกเราดูเป็นสวนสนุกเลโก้ สวยงามสุดๆไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คุณยายกับคุณครูเนี่ยมารอแล้วนี่สวัสดีสวนสนุกเรายินดีต้อนรับพวกนายอะนะนี่เป็นไงล่ะสวยงามสุดๆไปเลยปะพวกเราเล่นอะไรก่อนดีไม่ต้องซื้อตั๋วนะ VIP มากๆเลยคุณยายมาเร็วนี่มีโพนี่ตรงนี้เราเล่นแล้วอันนี้เป็นสวนน้ำปราสาทนะดูขี่เป็ดเหลืองก็ได้เห็นมาขึ้นบันไดตรงนี้นะครับไปบินขึ้นแล้วก็เล่นได้เลยตรงนี้ลื่นได้นะครับว้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลองลื่นนี้ลื่นได้ไหม นี่ ลื่นวิวเห็นไหมสนุกสุดๆไปเลยส่วนอันนี้อ่ะเป็นถ้วยเราก็ขึ้นบนนี้ได้เห็นไหมปึ๊บนั่งไง ดู แล้วก็จิบไวน์ชิลๆนะครับนี่พวกเรามาเล่นชิงช้าสวรรค์กันอันนี้รู้สึกเหมือนจะขึ้นเอ้าเป็นลมละ <laughs> โอ้ช่วยด้วยติด ทุกคนโอ้โดนผลักนะครับโอ้มีคนปีนเข้าไปแล้วนี่สรุปขึ้นไม่ได้นะครับคุณยายระวังติดนะออกมาเร็ว ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะพวกเรามานี่ดีกว่าเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดนั่นก็คือรถไฟเหาะนั่นเองมาเดี๋ยวรอก่อนจึ๊บเฮ้ยมาแล้ว อ้าวรอด้วย โอ้ ฉันยังไม่ได้นั่งเลยนี่เดี๋ยวบินขึ้นไปนั่งก่อนดีกว่าจึ๊บนี่นั่งได้ไหมอ้าวไปกันแล้วนะครับตอนนี้ ยังนั่งไม่ได้โอ้โหเร็วมากปึ๊บปึ๊บฉันอยากนั่งด้วยอ่ะเอาได้แล้วเรียบร้อยว้าวตีลังกาแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โหสุดยอดไปเลยดูหมุนขึ้นดี โอ้มีให้บายด้วยไม่บายนะครับยัง บินขึ้นอีกเจิดเจิดเจิดโอ้โหแล้วใครนั่งหน้าไม่หวาดเสียวแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยหวาดเสียวสุดๆไปเลยนี่เป็นอะไรเนี่ยว้าวตีลังกาแล้วโอ้วูบกูบอดีบอกไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนี่ยจึ๊บกำลังจะขึ้นนะครับหมุนหมุนโอ้โหคุณยายก็มานะครับคุณยายบอกรอฉันด้วยสิ คุณยายไม่เล่นแล้วจึ๊บไปแล้วว้าวโอ้ยนี่ให้ซื้ออีกแล้วเราลงดีกว่าพวกเราโอ้ว้าวลงมาแล้วนะครับตรงนี้โอเคทุกคนก็จบไปนะครับกับสวนสนุกเลโก้แห่งนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆเลยนะเป็นกำลังใจให้คุณยายแกรนนี่ครูบอดี้และต่อตอปิโดด้วยนะสำหรับวันนี้ทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายคุณยายบ๊ายบายเร็วไงบ๊ายบายเร็วเพื่อนๆนะนี่แฟนคลับนะครับมาเล่นด้วยคุณครูก็บ๊ายบายนะไปแล้วทุกคน บาย